รอบกัดเหมือนหมาเลยอะ
กัดได้มากกว่านี้
ถามจริงเป็นหมาเหรอถึงค่อยจะจิกกัดคนอื่นนะฮะ ทำแต่คนอื่นไม่มีความสุขอะทำไมเรียกร้องความสนใจอะ อะไรที่มันไม่ใช่ของตัวแกเองอะแกก็อย่าไอ้นี่ได้ปะคือนี่พูดจริงๆเลยอะไรที่มันไม่ใช่ของตัวแกเองอะแกก็เลิกพยายามเถอะ
สถานีเขาดีจริงๆมีพร้อมทุกอย่าง
วันนี้พี่ชาร์ปมีเว็บเติมเกมมาแนะนำนะคะนั่นคือเว็บ iPay เว็บ iPay นะคะ ซื้อขาย ID เกม item code เติมเกมออนไลน์และสุ่มรางวัลต่างๆนะคะ ใครสนใจก็มาได้ที่เว็บ iPay นะ วิธีเข้าสู่ระบบกดเข้าสู่ระบบและล็อกอินผ่าน Facebook นะ ง่ายๆเลยทุกคน เติมเครดิตในเว็บก็ง่ายๆเลยเพียงกดไปที่เติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมี True Money Wallet ธนาคารพร้อมเพย์แต่พี่จะเลือกเป็น Wallet นะ ก็ โอนตังไปที่เบอร์ที่อยู่ในหน้าเว็บเลยนะทุกคน นี่คือตัวอย่างเวลาเราโอนเสร็จนะมันจะมีสลิปก็ใส่เลขอ้างอิง รอ1นาทีเครดิตก็จะเข้าแล้วนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะลองไปสุ่มรางวัลดูนะทุกคน ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เดี๋ยวเราจะลองมาสุ่มรางวัลกันนะทุกคน กดไปที่กดสุ่มของรางวัล แล้วก็กดไปที่ Lucky Spin Free Fire แล้วก็ใส่ UID ของเราได้เลยนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไร อ๋อ เฮ้ย เราได้เพชรด้วยอะอย่างคุ้มเลย หลังจากนั้นเราก็รอ1นาทีให้เพชรเข้า ID นะทุกคน ถ้าใครสนใจสุ่มเพชรคุ้มๆเนี่ยก็อย่าลืมเว็บ iPay ด้วยนะคะทุกคน ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้พี่จะมา1-1พี่อาจจะเล่นไม่ได้เต็มที่นะทุกคน เพราะว่าตอนนี้พี่ไม่สบายอยู่ก็คือแบบป่วย ก็เดี๋ยวพี่เชิญมินมานะ ก็มาดูกันว่าจะได้แข่งคืนไหม คือพี่อ่ะมีหลายคนบอกว่าให้แบบแจ้งตำรวจแต่พี่ไม่อยากให้แบบเรื่องมันไปถึงขนาดนั้น เพราะทุกคนก็น่าจะรู้ว่าตำรวจไทยนั้นเป็นยังไงนะคะ โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
พร้อมนะ
พร้อมละ
ใช้ทีเสิร์ตนะ
ได้
โอเค อย่าโกงแล้วกัน ใช้แต่ทีเสิร์ตนะ อย่าโกงแล้วกันนะ แล้วทำไมต้องเงียบใส่ด้วย กลัวอะไรเหรอ อัดตัวได้นะ ไม่คิดจะพูดหน่อยเหรอ
จะให้พูดอะไรอ่ะก็1-1ไม่ใช่หรอ
อ๋อ
ตั้งใจเล่น
จะตั้งใจได้อะไรขนาดนั้น จะตั้งใจเล่นอะไรขนาดนั้นนะ ไม่คุยกันบ้างเหรอหรือว่าไม่มีผู้ชายก็เลยไม่คุย
ไม่รู้สิ ไม่ค่อยอยากได้ยินเสียงเท่าไหร่
เว้ย ก็ตั้งใจเล่นละกันเพราะว่าแบบให้มันสมกับที่เกียร์รหัสคนอื่นอะแบบเล่นให้มันเก่งเหมือนกับที่ปากพูดอะ เพราะเนี่ยก็แบบก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะจริงๆ
อืมคือเหมือนไม่อยากคืนรหัสเลยเนาะไม่อยากได้คืนเลยเนาะรหัส
เฮ้ยถ้ามาท้าแล้ว เราไม่คืนอะถ้าแพ้แล้วแบบอันเนี้ยมันก็ไม่รู้จะพูดว่าไง คนเราต้องมีคำสัตย์นะคะ ต่อให้จะชั่วยังไงอะ เฮ้ย โอ้โห ทำไมใช้ลูกซองอะ
อะไรอะ ต่อให้ไม่ใช้ไอวอลเลยนะ
โหต่อให้ไม่ใช้ไอวอลแต่ใช้ลูกซอง คือแบบ โกงเกิน อุ้ย ก็คุยกันแล้วไม่ใช่ไงทำไมไม่ทำตามกฎกติกา แล้วยังหน้าด้านเอา รหัสน้องมันมาแข่งอีกเนาะ
อ๋อก็แล้วทำไมอ่ะ
โกงเก่งนะแต่ก็ไม่โกงตามหรอกไม่อยากลดตัวไปไอ้นี่กับคนต่ำๆถ้าคิดว่าโกงแล้วชนะก็โกงไปทำอะไรอ่ะตัวเองรู้ดีอยู่แก่ใจมิน
หนูรู้อยู่แล้วแหละไม่ต้องมีใครคอยบอก
ดูภูมิใจเนาะ โกงคนอื่นอ่ะ
ภูมิใจมากเลยแหละ อืม ปั๊มยาด้วยถึงขั้นปั๊มยาเลยเหรอเจ็บบ้าดิ
ทำไมต้องมาทำปากเก่งใส่ด้วยวะ ชนะแบบโกงๆอ่ะโอ้โห
ก็ชนะปะ
ใช้ลูกซองต้องกลัวเลยอ่ะ โหใช้ลูกซองทำไมได้แค่นี้เองเหรอ
มันต้องสูสีดิเดี๋ยวชนะขาดลอยไปเลย กลัวเด็กร้องไห้กลัวพี่ร้องไห้ กลัวเอ้ยไม่ได้รหัสคืนเลยอะอะไรประมาณเนี้ย
ใช้คำว่าเด็กกับคนที่โตกว่าสมองแกหรือเปล่าที่เด็กอะถามจริงคือแบบเอาตรงเนี้ยไม่อยากลดตัวมายุ่งกับแกหรอกนะถ้าไม่ติดว่ารหัสที่ถูกแฮกเป็นของไอ้โฟกอะ
ทำไมไม่ให้เจ้าตัวมาเอาเองอะ มายุ่งด้วยทำไม
อ้าว
ของ
ก็ปลดบล็อกเฟซมันดิ
ลูกแค
ทำไมไปเอารหัสเขามาแล้วบล็อกเฟซเขาทำไม
พอดี ไม่อยากคุยด้วย
ไม่อยากคุยด้วยหรือว่าไม่กล้า ก็ใช้มาใช้กลับไม่โกงอะเนาะ
ได้ ได้อยู่แล้วแหละ แค่นี้เอง
ก็เห็นชอบใช้ก็เลยลองดูใช้บ้าง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ไม่อยากใช้หรอก เสียศักดิ์ศรีว่ะคำพูดไหนเป็นคำพูดนั้นแหละ
หนึ่งคิว ชนะหนึ่งตาจะ damage
ทำไมหรอ damage ก็เยอะกว่านะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ชนะแต่ละตานี่ damage เท่าไหร่หรอ
<laughs> เราไง
รหัสนี้เขาดีจริงๆมีพร้อมทุกอย่าง
ทำไมหรอ damage ทำไมหรอ ก็300นะที่ยิงหัวเมื่อกี้
อืม มีหัวตาเดียวนะ โอ้โห
ก็ไม่ถนัดยิงหัวก็ไม่ได้เป็นสายไฮไลท์
ไม่แปลกหรอกยิงตัวจนชินแล้วนี่
<laughs> ทำไมอ่ะก็ยังคือเกมมันไม่ได้จำกัดว่าจะต้องยิงหัวหรือยิงตัวแค่ฆ่ากันให้ตายก็พอแล้ว
อืม
ก็ต่อให้คุณจะเก่งยิงหัวขนาดไหนถ้าคุณโดนอัดตัว ก็ตายได้เหมือนกันป่าวะ
นี่แค่นี้เขา ถืออะไรกันแบบนี้จริงๆอะ ถึงได้มาแค่เนี้ย
ก็นะ อุ้ย ภูมิใจก็ทำไป นี่ก็ภูมิใจอยู่นะที่ชนะแบบไม่ได้ใช้ลูกซอง
มันจะไปเถอะ มาลองดูกันว่าจะได้คืนหรือเปล่า
ทำไมต้องทำตัวน่าสมเพชด้วยวะ ทำไมต้องทำตัวเป็นพ่อแม่ไม่รักด้วยอะพ่อแม่ไม่รักเหรอฮะถึงจะต้องแบบมาคอยแบบ
อะไรหรอ
ควานหาความรักจากคนอื่นอะ
พ่อแม่รักดีมาก
โหนี่พ่อแม่รักเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่
ก็มาดิ อุ้ย
เอ้าเป็นไรอ่ะ
เป็นคน ไม่ได้เป็นสัมภเวสีแล้วกัน
อืม
สัมภเวสีที่คอยแต่เกาะติดคนอื่นชีวิตคนอื่นอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ มินถือว่าสอนเลยนะ ผู้ชายเขาไม่เอาก็ปล่อยเขาไปเถอะไม่ใช่ไปคอยละลานเขา
อืม
อะไรที่มันไม่ใช่ของตัวแกเองอ่ะอย่าพยายามเลยต่อให้พยายามแค่ไหนมันก็ไม่ใช่เว้ย โอ้ย
อืม ตามทันอยู่นะ
ทำทันก็ตามทันไม่ได้ว่า ก็ดูสิ่งที่แกทำนี่ รอบกัดเหมือนหมาเลยอะ
กัดได้มากกว่านี้
ถามจริงเป็นหมาถึงค่อยจะจิกกัดคนอื่นนะฮะ ทำแต่คนอื่นไม่มีความสุขอะทำไมเรียกร้องความสนใจอะ อะไรที่มันไม่ใช่ของตัวแกเองอะแกก็อย่าไอ้นี่ได้ปะคือนี่พูดจริงๆเลยอะไรที่มันไม่ใช่ของตัวแกเองอะแกก็เลิกพยายามเถอะก็ออกมาเลยไปแอบอยู่ทำไม
อืม อืมเป็นไรอ่ะ
ภูมิใจก็ทำไป
อุ๊ยอีกตาเดียวเองเหรอ
ก็ได้หมดแหละ
ก็ดีแล้ว
ไม่ยอมให้รหัสไอ้ฟุกเสียไปหรอก
งั้นก็ตั้งใจเล่นนะ อยากคืนจะแย่แล้วอ่ะ
เก็บปากไว้กินข้าวเหอะจริง
อืม
ไม่น่ารักเลยนะคะเอาแต่แอบเนี่ย
อืมเอาแต่แอบอืมอืม อุ๊ย อีกตาเดียวแล้ว มารอดูกัน
ก็เหลือตาสุดท้ายแล้วไงเอาให้มันจบ ที่การ1-1แค่ครั้งนี้เถอะ ที่จริงก็เล่นไม่เก่งหรอกแล้วก็เป็นคนไม่ค่อยตั้งใจเล่นเกมด้วย
อุ๊ย ตาเร็วดี
<sighs> จบสักที ก็ รู้แล้วนะว่าใครชนะ
อืม
ก็คือรหัสไอ้ฟุกมาด้วยนะส่วนรหัสรองของพี่จะคืนก็ได้ไม่คืนก็ได้แล้วแต่แกเลยพี่จะถือว่าทำบุญละกันปลดบล็อกไอ้ฟุกแล้วให้รหัสมันไปได้ละ
ได้พูดอะไรไว้ก็ต้องทำ ไม่ ไม่ใช่มิน
ก็ดีแล้วแล้วก็เลิกแล้วต่อกันได้แล้วเถอะมินพี่พูดตรงๆว่าแบบพี่เหนื่อยมากๆแล้วอะ พี่เหนื่อยกับการที่ต้องมาเถียงแกแล้วอะ คือให้มันจบแค่แบบครั้งนี้เหอะ
ได้ได้อยู่แล้ว
จบกันครั้งนี้ก็โชคดีแล้วกัน
ค่ะ
พี่ไปละ ก็นะทุกคน พี่ก็ ขอโทษที่มันอาจจะไม่ได้สนุกมาก เพราะว่าพี่แบบไม่สบายด้วย ก็ขอบคุณนะทุกคนที่แบบเป็นกำลังใจให้กัน ส่วนรหัส ของฟุกอะมันได้คืนแล้ว ส่วนรหัสพี่ก็น่าจะให้มินไปเลย เพราะว่าก็สงสารนางแหละเนาะ นางก็นั่นแหละ ก็ถือว่าให้น้องมันไป เพราะว่าน่าจะได้คืนยากอยู่ ถ้าเกิดใครอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะ